สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมว่านหางจระเข้ยักษ์นะจ๊ะจะพาไปชมดอกเขานะคะแต่นี่ให้ดูลักษณะ ว่านหางจระเข้ยักษ์ ต้นใหญ่ใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่มากอวบมาก นี่นะคะ อันนี้จะปลูกไว้ในกระถาง นะคะแต่อันนี้ยังไม่ออกดอก นี่ สี่กระถางนะคะที่เป็น จระเข้ยักษ์ นั่นนะคะส่วน ตรงนั้น กระถางนั้นเป็นจระเข้ธรรมดาหางจระเข้ธรรมดาตรง นั้นนะคะ เนี่ย โอ้ยถ่ายลำบากนิดนึง อันนั้นเป็นธรรมดานะคะ ที่อยู่ตรง อันนั้นธรรมดา จะเห็นความแตกต่าง นี่ ก้านใหญ่มากอวบมากนะคะ เอาไปทำ ผสมกับ ลูกมะกรูด แล้วนะคะไปทำต้มเพื่อหมักผม ยาสระผมนะคะ ทำเก็บไว้แล้วไว้ใช้ ไว้หมักผมนะคะ อวบมากๆแต่เสียดายต้นในกระถางยังไม่ออกดอก เดี๋ยวจะพาไปดูดอกที่ ตรงริมรั้วนะคะ ออกดอก ปีที่สองแล้วที่เห็นที่เห็นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่แหละค่ะ ดอกว่านหางจระเข้ยักษ์ สีสันจะแตกต่างจาก ว่านหางจระเข้ธรรมดานะคะ จะออกสีเหลืองๆก็มี สีเทาๆสีเทาๆตรงปลายกลีบดอก นะคะลวดลาย นี่ตรงยอดดอก นี่เริ่มจะร่วงโรย เฉาไปบ้างแล้วนะคะ สองกิ่งสองช่อเนาะ ในก้านเดียว ต้นต้นตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะเขาโดนแดด โดนแดด นะคะใบก็ไหม้ๆนิดนึง นี่นะคะ นี่คือลักษณะช่อดอกเขา เห็นชัดไหมเอ่ย แตกออกมาเป็นกิ่ง สองกิ่ง หนึ่งช่อดอก นี่ สีเหลืองๆนะสวยดี นี่ เห็นชัดไหมเอ่ย ใครเคยเห็นไหมคะดอกสีเหลืองๆสวยดี ว่านหางจระเข้ยักษ์ อวบเชียวแต่ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก้านใบ ก็อาจจะแดงๆนิดนึง อื ตรงนี้เป็นดินทรายแต่ว่า ปลูกว่านหางจระเข้ก็พอได้แต่ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะงาม ปลูกของกินไม่ค่อยจะงามเท่าไหร่ นี่นะคะ ดอกว่านหางจระเข้ยักษ์ สีเหลืองลวดลายสวยงาม ถ้าเป็นจระเข้ธรรมดา ดอกจะออกส้มๆเนาะ ช่อก็จะเล็กกว่า มีอยู่ต้นหนึ่งในกระถางกล่องโฟม เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะ อันนั้นกำลัง ออกดอกเหมือนกัน แต่ต้นไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ โอเคจ้า วันนี้ก็ พามาชมดอกว่านหางจระเข้ ยักษ์ สีสัน แปลกตาสวยงามนะคะสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็น ก็นำมาฝากนะคะ นี่ ต้นก็จะประมาณนี้ ที่อยู่ในกระถางก็จะสมบูรณ์กว่า นิดนึง เดี๋ยวพาไปดูดอกที่เป็นว่านหางจระเข้ธรรมดา แตกต่างกันยังไงนะคะ นะคะ ว่านหางจระเข้แบบ แบบพันธุ์เล็กนะคะ แบบพันธุ์ปกติเรา แต่ก็ปลูกปลูกปลูกทิ้งไว้ในกล่องโฟมไม่ได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้จับใส่กระถางดีๆ ปลูกตามมีตามเกิดนี่แหละ นี่จ้านี่ นี่ยังเล็กๆอยู่ดอกยัง จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ถ้าเขา แก่หน่อยก็จะออกสีส้มๆเนาะ จ้าก็ประมาณนี้นะคะ พามาดูดอกว่านหางจระเข้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันวิดีโอ หน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้รับชมอีกนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ